ไม่สรุปเป็นตายอ่ะ มา เธอก็ลองถือสิ ถ้าเธอคิดว่ามันแน่นะ
สวัสดีครับทุกๆท่านวันนี้ปิดไปเรียบร้อยอีกหนึ่งกระถางนะครับผมสำหรับบอนที่ มีลักษณะสีแดงนะครับผมทุกท่านอันนี้คือฮองเฮานะครับเป็นบอนบ้านๆที่ยังได้รับความนิยมและก็ มีคนซื้ออย่างต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าที่สวนนั้นนะครับผมก็มีเรื่อยๆนะครับผมทุกท่าน นี่ครับถ้าเป็นฟอร์มกออย่างนี้นะครับผมก็ได้หลายต้นอย่างนี้เลยนะครับผมทุกท่านกระถางนี้เป็นเกือบ10ต้นผมได้พี่น้อง นี่ครับ ต้นนี้ก็ขายอยู่ที่400กว่าบาทนะครับผมทุกท่าน แต่ค่อนข้างที่จะคุ้มเพราะว่าหัวใหญ่แล้วก็มีหลายต้นนะครับผมทุกท่าน นี่ครับลักษณะ ฟอร์มก่อแบบนี้เลยครับผมทุกท่านเน้นๆอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับใครที่มีบอนบ้านๆนะครับผมก็สามารถที่จะเลี้ยงไว้และก็ขายเป็นอาชีพเสริมได้ต่อเนื่องเลยนะครับผมทุกท่าน ถ้าเราเลี้ยงบอนบ้านๆก็จะดีอย่างหนึ่งคือเขาจะเลี้ยงง่ายและก็ ค่อนข้างที่จะ บ่ต้องดูแลอย่างยากนะครับผมทุกท่านแค่รดน้ำและก็ ปล่อยไว้ตามธรรมชาติเลี้ยงนอกตู้ไว้นะครับผมทุกท่านซึ่งปัจจุบันนี้นะครับ ไม้ไม่ค่อยแพงมากนัก นะครับราคาอยู่ที่หลักร้อยเท่านั้นเองนะครับซึ่ง ไม้ที่ ส่วนมากที่ลูกค้าซื้อไปนะครับผมก็จะเป็นไม้ที่เอาไปตั้งประดับนะครับผมทุกท่าน เพราะว่าลูกค้าต้องการที่จะให้เป็นฟอร์มกอเร็วก็ เลยซื้อแบบ เป็นกอไปเลยนะครับอย่างเช่นต้นนี้นะครับบอนสีพระนครก็เริ่มมีกระแสกลับมา ได้รับความนิยมสำหรับคนที่ชอบไม้ป้าย ไปเขาจะ ไม้ป้ายแต่ว่าเป็นไม้เลี้ยงนอกตู้ได้อะไรประมาณนี้นะครับผมซึ่งแต่ก่อนนั้นผมเคยซื้อต้นเดียวต้นตอนที่เพิ่นดังๆปีที่แล้วนะครับผมเนาะ ต้นเดียวต้นเล็กกว่านี้อีกนะครับผมทุกท่าน 2,500 นะครับผมซึ่งตอนนั้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นอย่างที่แพงมากๆเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้นะครับผมทั้งกอนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับ หลายต้นนะครับแถมมีหัวใหญ่ แล้วก็เป็นฟอร์มกออย่างนี้นะครับผมราคาไม่ถึงพันนะครับผมทุกท่าน แต่ว่ากะ เป็นอย่างที่ทำฟอร์มกอได้ยากพอสมควรนะครับสำหรับ บอนสีพระนครเพราะว่า เขาจะใช้เวลาสร้างหัวแล้วก็จะงอกหน่อขึ้นมาต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผมซึ่งบอนสีนั้นจะมีหลายอย่างนะครับที่ขายได้ วันก่อนที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับบอนสีฮกหลงไปนะครับผมทุกท่านก็มีคนสอบถาม หรือว่าสนใจเป็นจำนวนหลายท่านอยู่นะครับผมซึ่ง บอนสีฮกหลงนั้นนะครับผมฟอร์มใบกลมอย่างนี้นะครับผมฟอร์มใบกลมก็จะขายดีหรือว่าได้รับความนิยม มากกว่าใบเรียวยาวนะครับผมเนื่องจากเป็นฟอร์มที่เตี้ยๆนะครับผมไม่สูงมากนักและก็ เป็นอย่างที่แตกก่อหลายนะครับผมทุกท่าน เมื่อนำสองอย่างนี้มาเปรียบเทียบเบิ่งใกล้ๆนะครับผมทุกท่านใบที่มีลักษณะยาวๆนั้นจะมีใบที่ใหญ่และก็ต้นสูงกว่านะครับผมทุกท่านต้นที่ใบทรงกลมนั้นเขาจะแตกเป็นพุ่มอย่างนี้นะครับผมทุกท่าน นี่ครับถ้าท่านใดมีหรือกลับไปเปรียบเทียบสังเกตเบิ่งเด้อครับผมเนาะเพราะว่า เป็นฮกหลงเหมือนกันแต่ว่าจะมีอยู่2ชนิดนะครับพันใบเรียวยาวกับพันใบสั้นนะครับผมซึ่งใบสั้นนั้นจะ ค่อนข้างที่จะมนดีนะครับผมใบนะครับ แล้วไม้อื่นๆนั้นนะครับผมกว่าที่จะเลี้ยงมาได้เป็นกอ ได้ขนาดนี้นะครับผมต้องอาศัยเพิ่นสร้างหัวแบบต่อเนื่องไปนะครับต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับผมอันนี้จะเป็นข้อได้เปรียบตรงที่บางท่านนั้นเลี้ยงไว้ตั้งนานนะครับยังบ่แตกก่อเลยก็มีนะครับผมทุกท่านแต่ก่อนนั่นนะครับ ขายต้นละอาจจะขายได้นะครับผมเนาะแต่ก่อนนั้นแบ่งขายเป็นต้นอาจจะขายได้แต่ปัจจุบันนี้นะครับผมทุกท่านถ้าเป็นบอนบ้านๆนั้นลูกค้าจะนิยมเป็นบอนฟอร์มกอมากกว่านะครับผมอย่างเช่นกวนอูกระถางนี้นะครับผมเนาะ ใช้เวลาเลี้ยงนานพอสมควรแล้วก็เริ่มแตกกอขึ้นมานะครับไม้ฟอร์มที่มีใบสีชมพูหรือว่าสีแดงนะครับก็ยังได้รับความนิยมต่อเนื่องสำหรับรับบอนบ้านๆนะครับเนื่องจากลูกค้านั้นจะไปตั้งประดับหน้าบ้านนะครับผมโชว์เพื่อเป็นสิริมงคล เกี่ยวกับบ้านนั้น ก็จะมี3อย่างนะครับผมที่ลูกค้านิยมถามนะครับจะมีฮองเฮานะครับผม คือฮองเฮา ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งแรกๆนะครับผมที่ลูกค้าถามหาเพราะว่าชอบใน ความสีสันของเขานะครับเป็นสีแดงสวยนะครับผมแล้วก็จะมีกวนอูนะครับผมซึ่งไปตั้งคู่กันนั้นจะเสริมสร้าง ความโดดเด่นของสวนเรานะครับผมฮกหลงนั้นถ้าปัจจุบันนี้ก็เป็นฟอร์มก่อนะครับผมทุกท่านซึ่ง ก็พอมีแบ่งอยู่นะครับผมสำหรับฮกหลงนะครับผมแล้วก็จะมีกวนอิมนี่แหละครับผมที่เป็นเอา ที่เพิ่นมีใบสีขาวเอาไปตัดกับ ส่วนให้โดดเด่นสวยงามยิ่งขึ้นนะครับผมทุกท่านฉะนั้นการปลูกบอนสีนั้นต้องใช้เวลา ต้องใช้ความรักนะครับผมในการปลูกนะครับฉะนั้นถ้าเรา ชอบปลูกหรือว่าชอบ มีอาชีพเสริมนะครับเราก็ควรที่จะขยายไว้เรื่อยๆนะครับสำหรับ ส่วนบอนเทพๆอื่นๆนั้นนะครับผมก็บ่ค่อยมีเยอะปานใดนะครับผมเนื่องจาก กระแสนิยมตอนนี้นะครับจะเป็นบอนบ้านๆเลี้ยงง่ายๆดีกว่านะครับผมเนาะอย่างเช่นนางรากสดต้นนี้นะครับผม ค่อนข้างที่จะเลี้ยงยากกว่าบอนบ้านๆนะครับผมถ้ามาเลี้ยงนอกตู้นะครับผมขนาดปลูกพร้อมกันกับฮกหลงกอนี่นะครับผมทุกท่านอายุไล่ๆกันนะครับฮกหลงนั้นแต่กอเป็นพุ่มอย่างใหญ่แล้วนะครับผมทุกท่านแต่ว่า นางรากสดนั้นก็ยัง บ่ไปหน้ามาหลังนะครับผมทุกท่านยังเป็นใบสองใบเท่าเดิมนะครับอาจจะมีปัญหาที่ราก นะครับผมอันนี้ ลักษณะการปลูกคล้ายๆกันนะครับผมเนาะใช้ดินที่เดียวกันนะครับแต่ว่าก็ ถ้ามีตู้ก็จะดีนะครับสำหรับบอนที่ เป็นบอนเทพๆต่างๆนะครับผมเนาะฉะนั้นผมจะเน้นบอนบ้านๆดีกว่านะครับเพราะว่ากะบ่ค่อยมีเวลามาดูแลเพิ่นมากนักครับผมเนาะเนื่องจากต้องไปทำภารกิจอย่างอื่นอย่างเช่นผมกลับไปขายสมุนไพรว่าน108นำนะครับผมเนาะถ้าผู้ใดสนใจว่าน108ก็ หรือว่าเคยใช้นะครับผมเนาะก็ คอมเมนต์มาได้เด้อครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมใครที่ชอบไม้บ้านๆหรือว่าใครชอบบอนสีก็กดไลค์ให้เด้อแล้วก็กดติดตามไว้นำนะครับสำหรับ มีคลิปอื่นๆเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้แล้วก็จะมาลงให้ชมเรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมสวัสดีครับ